สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ สวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ เจมส์นะครับพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงนะครับ ขออนุญาตมารีวิวนะครับ เจ้าตัวรถ สามสิบหก แรงนะครับ แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับ ขอบอกว่าเป็นตัวท็อปนะครับ ชั่วโมงการทำงานน้อยมากนะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับครับผมขอบอกว่าชั่วโมงการทำงานอยู่แค่ แปดร้อย ชั่วโมงเองนะครับ ทุกอย่างยังเป็นเดิมนะครับ เป็นคันส่งแท้นะครับ เป็นคันส่งแท้นะครับ ดูลายมาร์คโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ชุดใบดันเป็นชุดใบดันช้างแท้นะครับ ชุดใบดันช้างแท้นะครับ โดยรวมนะครับ ตัวรถสวยนะครับ สภาพแห้งนะครับ ไม่มีไอน้ำไม่ดันนะครับ คันนี้ คันนี้ยังเดิมๆนะครับเดี๋ยวยังเป็นเดิมของคูโบต้าอยู่เลยนะครับ คันนี้ยางหน้าได้อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยางหลังนะครับ ยางหลังได้อยู่ประมาณสักอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ คันนี้นะครับ ชุดหลังนะครับ ชุดหลังยังเป็นเดิมนะ ชุดหลังเดิม ดูรอยมาร์กนะครับ เดี๋ยวพี่เจมส์จะให้ดูรอยมาร์กนะครับ ดูรอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ ซีลข้างซ้ายนะครับ ซีลข้างขวานะครับ ไม่มีรั่วซึมนะครับ พี ดี โอ ทำงานปกตินะครับ รถอย่างสวยๆเลยนะครับ กล่องเครื่องมือยังเป็นของกล่องเครื่องมือเดิมแท้คูโบต้านะครับ รถคันนี้เป็นรถนครราชสีมานะครับ คันนี้เดี๋ยวพี่เจมส์จะให้ดูนะครับ รถนครราชสีมานะครับ คันนี้นะครับ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด เอส พี คันนี้นะครับ แปดร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ ยางหลังยังทำงานได้ดีนะครับยางหน้ายังทำงานได้ดีทุกอย่างเดิมนะครับนะ ไม่มี ขอบล้อไม่ได้เก็บสีนะครับ เป็นเดิมนะครับ เป็นเดิมแท้โรงงานนะครับ ชุดเครื่องนะครับ ชุดเครื่องคันนี้ไม่ได้แกะนะครับแต่พี่เจมส์ซื้อมาก็ไม่น่าจะไม่ได้แกะนะครับ ไม่ไม่แกะครับ เพราะว่ารอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบนะครับ รอยมาร์กโรงงานยังอยู่ครบ คันนี้อย่างดีเลยนะครับ คันนี้ คูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้นะครับ อ่าพี่เจมส์ขายเพียงนะครับ สามแสนเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้ สามแสนเก้าพัน บาท เป็นรถปี ห้าเจ็ด นะครับ อุปกรณ์นะครับ เป็นใบดัน กับผานห้านะครับ อุปกรณ์คันนี้นะครับ รถปี ห้าเจ็ด ย้ำนะครับ รถปี ห้าเจ็ด ราคาเบาๆนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถนะครับ สามสิบหก แรงนะครับ บ้านเฮาอีสานใส่หลายครับ สามสิบหก แรงคันนี้นะครับ บ้านบ้านผมใช้เยอะนะครับ คือมันเร็วมันคล่องนะครับ มันฉับไวนะครับ รถ สามสิบหก แรงนะครับ คันนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ คันนี้ขายเพียง สามแสนเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมเจมส์พูนเสมอแทรกเตอร์นะครับ สาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง นะครับสำหรับเช้านี้ก็ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ อย่าลืมทักมาใต้คลิปนะครับ